เรียกคู่ใครเร็วเยใครได้เลยมวหลังออกมัน่ะกนห็นไม่ได้ก็ถารูปไปเลยได้ทำไม้ว่า ต้องการจับก้อนไปเรยร้องของแสดงผลุกเด็ดอะไรหรอกโยมหมายะเหจะเกิดมันก็ต้องเกิดเมื่อเกิดได้หนักหรือเบาเบาไม่หายอันนี้ก็เรื่องการเชื่อใจบุคคลนะ ก็มาีเมตตาด้ตับพระเคราะห์ให้กับอาหารทุกคนที่จะจะรับประทุคนวันนี้รบหัวออกเดยนะเวลาอาะไรอย่างเงี้ยรบ